อันว่าธรรม หรือว่าบารมี ที่เฮ็ดให้สร้าง พุทธกาลเพิ่นสั่งสอนไว้ว่าบ่ต้องให้รอเวลา ถ้าเฮาผัดวันประกันมุง ผลัดวันประกันพรุ่ง ก็เหมือนกับเรา ยื้อเยื้อชีวิตเพื่อต่อ ลมหายใจ อยู่ชั่วเพียงขณะเท่านั้น นั่นเลยบอกว่าการรับบุญบ่ได้เรียกวัน ว่างวันใดก็ทำ แต่อย่าให้เหินห่าง ทำหน่อยทำมาก ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง เพื่อความสบายใจของเฮาเนี่ยแหละครับไม่ออก ทำบุญทำกุศลสร้างบารมี เพื่อบ่ให้จิตใจเป็นทุกข์ ให้จิตใจเป็นผู้ที่กว้างขวาง เกิดภูมิปัญญา ปัญญาก็เกิดขึ้น สมองจิตใจก็ปลอดโปร่งบ่ได้หวงในอริยทรัพย์ เป็นการฝึกจิตฝึกใจเจ้าของไว้ บ่ให้หลงละเริงในการเล่นที่ให้เฮาเฮ็ดเฮาทำไว้ดูๆ พุทธองค์เพิ่นบัญญัติไว้ว่ามนุษย์ปุถุชนเกิดขึ้นมาก็อยากมีความสุขเบิดแม่ใหญ่ อยากห่างอยากมี อยากเป็นผู้ดีอยากเป็นผู้งาม บ่อยากจนบ่อยากมีโรคมีภัย อยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่นได้บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย ลูกหลานก็ต้องการให้เป็นคนหูผู้ดี บ่สร้างความเดือดร้อนให้สังคมจังซี่ ครอบครัวของเฮาก็อยู่เป็นสุขสติแม่ใหญ่ อยู่เป็นสุข ตื่นดึกลุกเช้ามีหน้าที่การงานก็ไป พ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่บ้าน รักษาบ้านเฮียนซ่านบ้านซอง ตอนเช้าก็ไปจังหอกจังหัน หรือว่าตื่นขึ้นลุกใส่บาตร ไปบ่ไหวจังซี่ก็พอได้ใส่บาตรถูๆไถๆไป กินทานอย่าให้มันขาด ชีวิตของเฮาก็สิมีความสุขมีความเจริญ อาตมาก็เคยพ้อที่ซุ่มแม่เฒ่าผู้เฒ่า ใส่บาตรนี่ก็ไปเรียกหัวจากหัวแม่ใหญ่ เฒ่าผู้ละคนก็เฒ่าเอาแท้ว่า เฒ่าซื่อๆปีนั้นไปเดินธุดงค์ เดินธุดงค์ไปเลาะเขตภูพานทั้งสกลนคร อาตมาหลังจากทำภารกิจตอนเช้า เก็บของ ใส่ยามใส่ถุงผ้าเก็บเอาศอกสาเรียบร้อย เก็บกด พายขึ้นไป สิไปบิณฑบาต สิไปเดินบาตก็เอิ้น เดินบาตในบ้าน ไปฮอดบ้านยายหนึ่ง ผู้แนวผู้เฒ่าเนาะหัวงอกนั่งตาแล้วก็เห็นหงดีดอก แล้วพ่วงสิเข้าไปในเฮือนแล้วใส่บาตรให้พระในบ้านแล้ว อาตมาก็เลยอุ้มบาตรย่างไป เราก็เลยเราเห็นบาตร เราเห็นเรากองเขาเราก็พายอยู่บ้านนะว่าท่านจะไปเมียนดอก เราก็ย่างก็ซ้อก็ซ้อมาโอ้ยมาแต่ใส่นอกกันน้อย มาแต่ทางใดนอ อาตมาก็เลยว่าโอ้ย อาตมาก็เดิน กิจกรรมเดินจงกรมออกแสวงหาทุกข์หาโศกนี่ละ พิจารณาสังขาร หกสี่น้ำหาน้ำหกไปนี่ละ ออกปฏิบัติตัวย่ายพูดมาแต่ทางหนองคายพุ่นละเดินมาหอดบ้านเฮา จี้ว่าซั่น มาจากองค์นอกขน้อยซั่น มาองค์เดียว บิณฑบาตแล้วก็สิกลับไปแล้วก็สิเดินต่อปีขุดไปทั้งภูลังกา ที่เขาเขตเรณูไปพุ่นละ แล้วก็สิย้อนขึ้นไปทางพ้นวิสัยทางบึงกาฬครับทางหนองคายกลับบ้านไปพุ่นละง่ายว่าซั่น จี้ขน้อยซั่นโอ้ยขน้อยบ่เคยเห็นพระธุดงค์จักเที่ย ให้กองเข่าอยู่บ้านเนี่ยไหม สิจกแซ่บาทก็บ่จกจักเที่ย อาตมากันย่างหนีซั่นก็ย่านบ่ได้เข้าโอ้ยเราก็ถาม สอบไปสอบมาโอ้มาผู้เดียวบ่ขน้อย บ่แม่นหยังดอกซั่นขน้อยก็ถามเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะซั่น แล้วบัดย่างเข้าไปในเฮียนแหมอาตมาอุ้มบาตรอยู่ห้วยมันก็เป็นจังซี่บ่ซั่น อาตมาก็เลยอุ้มบาตรย่างไปพูนไก่เติบจงห้องน้ำก้นเดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์คนขน้อยซั่นแม่นหยังหลายใหญ่ขน้อยลืมใส่บาตรแม่ข้าตาสอนเนี่ยผู้เฒ่านะโอ้ย ที่จริงเรากับคนทำบุญทำทานอยู่ เพียงแต่ว่าผู้เฒ่า ความคิดความอ่านอาจจะบ่คือกันกับคุณยาย ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาก็บ่ได้ว่ากันละ บ้านนี้เฒ่าหนึ่งอยู่บ้านบ้านนี้แม่ใหญ่เฒ่าหนึ่งอยู่บ้าน อาตมาไปบิณฑบาต ไปซุมื้อซุมื้อแล้วก็ใส่บาตรซุมื้อนะเป็นเกิดเติเติ้นเติ้น อายุ70กว่าปีแล้วละแต่ว่าเราก็มักทำบุญ เมื่อนั้นอาตมาไปบิณฑบาตก็ได้แตะเข่า เราก็เลยว่าใส่บาตรเอา มีแตะเข่าตัวนี้ข้าน้อยซั่น ว่าเพิ่นใส่เข่าก็มีแตะเข่าตัว สิไปสันกับหยังล่ะข้าน้อยแฮงบ่มีผู้ไปวัด ก็สิกับแจ่วกับปลาแดกปลาร้าไปซั่นละก็มีดอกไฟอยู่วัดนั่นละ อย่าเฝ้าเด้อข้าน้อยซั่นมื้อวานลูกสาวเอาปลามาฝากตัวนึง ข้าน้อยว่าสิต้มสิปิ้งสิจี้บ่ต้มดอกซั่นจะให้อาจารย์ไปเด้อว่าซั่นอาจารย์ไปต้มก็เด้อหรือว่าไปปิ้งก็เด้อว่าซั่น อาตมาก็คิดว่ามันปลาจิโกเนาะหรือว่าปลาแห้งเนาะอาตมาก็ยืนท่า โอ้ยปลาคอใหญ่ตัวซ้ำแขนนี่แหละยาย <laughs> จับเทตงดินกวักกวักกวักมาเอานิมนต์เขาน้อยไปต้มก็เด้อว่าซั่นโอ้ย จังซี่ก็มีนี่ไม่ออกจังซี่ก็มีคือผู้เฒ่าเนาะก็จักที่ว่าจังใดอาตมาก็ได้เห็นแล้วก็เพิ่งเติงปังตัง ก็แต่ว่าตักบาตร ก็เฮ็ดถือแน่บ่ถือแน่ขนาดผู้ไปวัดซุมื้อนี่นี่ ถวายอาหารก็จักสิถวายเป็นว่าหรือบ่เป็น เห็นคือความหมายว่าเห็นแต่เพิ่นพาเฮ็ด บัดบ่ถือเจ้าของแล้วเฮ็ดก็บ่เป็น ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเอาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก อาตมาก็ว่าโอ้ยคนเฮา การที่เราว่าจะทำบุญหรือว่าตั้งใจแล้วก็เป็นบุญ ขึ้นอยู่ว่ากับเราจะทำถูกต้อง บุญก็มีอยู่สองอย่างบุญถูกต้องกับบุญถูกใจ เราจะเรียกทำบุญแบบไหน คันบุญถูกใจเนี่ยพระองค์นี้กูบ่มักกูบ่ไปแม่มันดอก กูสั่ง หลวงพ่อองค์นี้กูสั่งกูบ่ไปดอกนี่เพิ่นว่าบุญถูกใจ ก็คือบ่ถูกใจก็บ่เฮ็ด กูมักพระองค์นี้ มักหลวงพ่อองค์นี้กูสิไปถวายให้หลวงพ่อองค์นี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าบุญถูกใจแต่บ่ถูกต้อง การทำบุญแต่ละครั้ง เราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เราทำด้วยจิตใจที่เป็นรูปเป็นนามเป็นธรรม ทำแล้วสบายใจนั่นก็คือบุญ ทำแล้วเกิดความอิ่มปิติในจิตในใจนั่นก็คือบุญสันดีไม่ใหญ่ ว่าเวลาทำแล้วหนาบูดปุญูก็ยังปนกลางขึ้นโอ้ยอันนั้นเขาบ่เอิ้นว่าบุญเด้อนั่นเด้อนั่นเขาบ่เอิ้นว่าบุญ ทำบุญมันบ่ให้เรียกพระเรียกสงฆ์คือเฮาจิตใจกว้าง ใจเราก็เปรียบเหมือนน้ำทะเลที่มีความกว้างใหญ่ไพศาลในการทำบุญทำกุศลบ่ได้เจาะจงว่าพระองค์นั้นบ่ได้เจาะจงว่าวัดนี้เด้ ทำบุญไปแล้วก็แล้วทำให้จิตใจบริสุทธิ์จิตใจของเฮาก็อิ่มเอมเถิดตัวคุณพ่อคุณแม่แม่นบ่ล่ะ จังว่าผูกน้องอายพ่อและแม่ให้ตองเตึกนึกถึงศีลถึงท่านที่เฮาทำลงไว้ผลทางใจนั้นมีบ่ขอเชิญเจ้าให้ต้องอ่านการทำท่านเฮ็ดให้ปลื้มนอนเยี่ยมอิ่มละไม สังเกตเบิ่งก็ได้ยามเฮาแบ่งทานของใจที่ใส่ห้องห้องอิ่มเอมเกษมสาร ท่านยามใดเปิ้นก็เอิ้นเป็นมหาคุณบุญใหญ่ ท่านไม้เปิ้นก็เอิ้นเสิ้นเจ้าให้มันคอย สะสมทีละหน่อยทีละหน่อยก็เป็นหลาย บัดยามตายสิเป็นทุนได้เปลืองบุญประลานล้น ตายสุคนคงบ่ยังไผสิยังคำฟ้าอยู่สัตว์ทุกโลกกว้างบ่มีมุมดอกบันตาย ก่อนที่ยับในเข้าสู่ภูมิสถานแล้วแต่การไผมันสิแต่งกันดีหายไผได้ทำดีไว้คุณความดีสร้างก่อตายแล้วหอขึ้นฟ้าไปนอย่างนางสวรรค์ไผทำซัวไว้นั่นกรรมที่จองตกนรกไปอบายภูมิเลิกถูกทรมานล้น สาธุชนทั้งกายหญิงชายผู้สุฐานศีลและทานให้ก่อไว้ผลสิได้แน่นอนสร้างความดีบ่เดือดร้อนโลกชันสรรเสริญขอเชิญส่วนทำดีจังสิมีคนยองอย่าทำหมองทำสัวตัวให้ไร้ค่าอันร่างกายกายะหาค่าบ่ได้มีไว้แต่สัวดีสัตว์อื่นจังสีเช่นฝูงหมูหัวควายทั้งหมูกุลปลันสัตว์หมูสกุลสโลสร้างย่ำสังขารหมายมางนางงาทั้งกระดูกยังมีค่าอยู่บางขายได้ผู้สู่แนว บัดคนตายก็แม่นแล้วล่างกะจีไฟเผาเลยบ่มีอันใดสิมีค่าขายซื้อ คือคำก่อนเพิ่นเขียนไว้กวีไทยประพันธ์ภาคขอฝากโยมพี่น้องวิจารณ์ไว้ให้ใครควร บุญเราทำบุญเราสร้าง บารมีเราก็เกิดปัญญาเราก็เกิดความสุขความเจริญก็เกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเราจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเราจะสูงจะต่ำก็อยู่ที่เราทำแม่นว่าคุณพ่อคุณแม่บุญเป็นอริยทรัพย์บุญใครทำใครก็ได้เฮ็ดให้กันบ่ได้เด้บ่คือแนวอื่นเด้อเอาขอฝากส่องไว้ในเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อส่องของอาตมาภาพพระลือชัยทิตะธัมโม พระบ้านนอกนะก็เพิ่งหัดเล่นลงเฟซเป็นตั้งช่อง YouTube ขึ้นมาก็มีผู้ติดตามก็บ่หลายแม่ใหญ่100 กว่าคนก็ขออนุโมทนาผู้เขามาเบิ่งผู้เขามาส้มเด้อต้องการที่ฟังเรื่องหยังหรือต้องการอยากสิฮู้เรื่องอีหยัง ติดต่ออาตมาภาพอาตมาภาพก็สิเล่าสิจาไปจ้าที่ช่วยเป็นธรรมะภาคพื้นเนาะธรรมะบ้านของเฮาฟังแบบสบายสบายคุณพ่อคุณแม่เอาขอความสุขความเจริญจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมทุกทุกทุกท่านเถิดเจริญพร